ก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่ผมดักซีเฮดแต่ก็อีกคนหนึ่งที่อ่านชื่อไม่ได้ โอเค หลังจากหายหาย
โอ้ย
หลังจากห่างหายกันไปประมาณสักสิบปีได้ ผมก็กลับมาอีกรอบกลับมาพร้อมกับชุดเดิม บรรยากาศเดิมๆแต่ก็เพื่อนคนเดิม แต่เราไม่ได้อยู่ใน map เดิม วันนี้เรามาอยู่กับ map อะไรอะ Making Scam Call to Save Your Best Friend Tycoon
แบบ แค่รู้รู้ครับว่าใครสร้าง
อันนี้ map นี้เป็น map ที่ว่าคนสร้างเดียวกับอันนี้ เออเขาเรียกว่าไง คนสร้างเดียวกับไอ map อ่าสร้างมีมตอนตีสามอะที่พี่คชาเคยถ่ายไปนะ อันนี้นะคนสร้างเดียวกัน โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เออและอย่างช่องผมโดนแฮ็กด้วยนะ คือแบบอันนี้ผมไปโหลดไฟล์ไฟล์มาอันนึงแบบ มันให้ติดตั้ง ผมก็ติดตั้งไปปุ๊บพอตอนนั้นก็โดนแฮ็กเลย ผมก็ไล่ไปลบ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 
นะครับก็สีสุดอีกนะครับ
เฮ้ยปลาทองว่ะ นี่
มาทบ
ละอาจจะมีหลายคนถามว่าไออวตารเป็ดหายไปไหน ผมแบบคิดว่าอวตารนี้มันเท่ว่ะ โอ้โหยโอ้โหปิดปิด
ไม่สมชื่อเป็ดเลยอะไรแกหรือเปล่า
เออคุณเออคุณได้เงินอะไรเนี่ย คุณต้องการเงินหรือคุณได้เงินวะเนี่ย
มีเงินไหมหนูพระราม
I don't have โอ้ย
ไม่ปากู
ใครใครที่อ่านได้ก็อ่านไปครับ ผมอ่านไม่ได้ ผมแบบเกรดสี่อังกฤษครับทุกคน I must save
ไม่นะปา
อะไรแล้วเกมนี้มาเล่นไง
เอ้ยอันนั้นเพื่อนอันนั้นเพื่อนที่ดีสุดของเราเหรอวะ โหนี่เนี่ยใช้ตังค์หนึ่งล้านไม่ต้องถามว่าใครสร้าง
โอ้เสียงเพลง เกมนี้มีปุ่มปิดเพลงด้วย Use พี ซี Call someone อัปเกรดไป Hello <laughs> อะไรเนี่ย คุณต้องการแม็กคอมหรือเปล่า
มันจะมีดาว มันจะมีดาวร้ายกันนะอันนี้
เจ็ดสิบ
อะไรคือพิงโพนี่วะ
<laughs> เฮ้ยยูโกหกสาม
พิงโพนี่โพนี่สีชมพู
โอ้ย กูแม่งได้ account ธนาคารมาด้วย ได้ตังค์แล้วสิบบาท
มันให้ จ้างเพื่อนโอ้โหเพื่อนกูจะเป็นใครวะมันจะต้องสุ่มใช่ไหม เยสใครเนี่ยโอ้โหเล่นกล้ามด้วยเยส
เฮ้ย ใครเนี่ย แม่งแต่งตัวเท่ว่ะ โอเค ไปเราทำกันต่อเลย โอ้ เราเป็นแบบ เราแบบ
ไอ้ตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมา
เฮ้ย ตำรวจ อะไรบีสักดิงยูซุป Do you like Among Us <laughs> คุณชอบ Among Us หรือเปล่า
จ่ายพัส
โฮ้ย ได้บัตรเครดิตมาแล้ว โคตรตึงอะเป็นไง แค่ถามว่าชอบ Among Us หรือเปล่า ได้ account บัตรเครดิตเลยสุดยอด ได้มายี่สิบเอ็ดบาทแต่โทรต่อ
โอเค
Hello โอ้เว้ย เราแค่ตอบด้านดีๆไปก็จบละมันนี่ โอ้ ได้นี่ไม่แกอะไรวะ แค่คุยกับมันดีๆก็ได้แล้ว โอ้ สุดยอด
โอ้โหถ้ามันง่ายแล้วว่าแต่ละคน
มันได้ง่ายจัง เดี๋ยวไปสำรวจแมปสักหน่อยดีกว่า แต่อัปเกรดก่อน เฮ้ย หลับเหรอ มันหลับหรือทำอะไร fix อันนี้ fix hammer hammer คืออะไรวะ
เออครับการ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 หลอกลวงเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมครับอย่าแพ้กันครับนั้นได้กี่ข้าวแดงเนี่ย
ไม่ใช่ข้าวแดง ไอ้นี่มันบอกมันต้องการค้อนคืออะไรวะ มันต้องการค้อนคืออะไรวะเติ้ลมึงพอจะรู้ป่ะ
ทำไมมันไม่ได้คำซ้ำวะ
นี่ไง hammer ไป โอเคไป เราไปสำรวจ map สักหน่อยดีกว่า เอา shift lock ออกก่อน มันไม่ถนัด โอ้ย speed โอ้โห นายทำอะไรนะ โอ้ย ใครเนี่ย เติ้ลเอา energy drink มาให้มันที่มันหลับเนี่ย เดี๋ยวกูเอาให้ก็ได้ โอ้ยโอ้ย
ไปที่เหรอวะกู
มีกล้ามด้วย แบบแบบชายชาตรีอะ
แต่ว่า
แต่สำรวจ map สักหน่อยเผื่อมี
เออกูเก้า
โอ้ย แบบนี้มีชั้นสองด้วยนะเพิ่งสังเกตเห็น
สุดท้ายแล้วที่แล้ว แล้วดีกว่า หนึ่งให้คุณสุ่ม
แต่แมปก็ไม่ได้กว้างมากนะ แต่ดู
เออ
ดูจากอันนี้ เออเขาเรียกว่าไง ดูจากปกแมปแล้วก็รู้เลยใครทำ นี่
แกบอกกูถามมันกูถามว่านี่รหัสการรหัสอะไรแล้วมันก็แล้วมันก็ด่ากูแล้วมันแล้วมันก็ให้มาต้องมือไหนแน่ดิ
<laughs> โอ้ไอ้นี่หลับ
ไอ้หนู
ไอ้นี่หลับแกปลุกแม่งเลย ตื่นตื่นแปลครับ เราเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตึงๆอัปเกรด faster อันนี้ได้ไวขึ้น
What the f-
เอ่อ
โอเคเราไปตั้งซื้ออยู่สามสิบห้าลองซื้ออะไรที่มันแพงก็ก่อน
อัพแม่งให้หมดเลย
มันกลัวเพื่อน ดูที่ใครใครเป็นนัก โอ้ใครเนี่ยโอ้โหเพื่อนกูใหม่หนุ่มนี่ว่ะ
ไป เราไปหลอกคนอื่นดีกว่า นี่อีเอฟบีไอครับ ผมคือ เอฟ บี ไอ
คุณทำของหายครับแต่คุณต้องเอาตังค์มารับครับ
อันนี้อ่านว่าอะไรถามแม่มันชื่ออะไรเปล่า แล้วก็ให้เลขอันนี้มา สุดยอดจริง
โอ้โหเสียงนี้เสียงมันดูเป็นคุณยายจังวะ มันจะพูด
โอ
ให้เราแค่ไหนมัน้ก็จะให้ให้เครดิตการ์ดอยู่ดี
frame rate ตก ไปไป scam ต่อ Making this is the อะไรแฮร์รี่หรือเฮอรี่
อันนี้ไม่ใช่ประเทศใครบอกว่าไม่เป็นประเทศ
ฮะ
ไม่บอกใช่ไหม
ทำไมมันได้ง่ายอย่างเนี้ยโอ้โห มันช่างง่ายได้ซะเหลือเกิน ฉันจะทำเพื่อนายปลาทองที่รัก ฉันจะคิดถึงนายตลอดไป ฉันกำลังสร้าง จะไปไถ่นายคืน
กี่
หนึ่งสองหนึ่งแปดโอ้
มีดังอยู่ มีใครหลับไหมหนู
อาจจะมีเสียงเอียดอาร์หน่อยนะผมคือแบบผมนั่งเก้าอี้แล้วผมก็อันนี้เล่น
นะ ต้องการค้อนเหรอเอาอะไรไง
ฮัลโหลอะไร ผมแบบหัวร้อนอยู่คืออนิเมะ is not real โอ้ย
โหคอมไม่ห้าบาทมากมึงจะไปเข้าซ่วมก็ไปเข้าไป
เฮ้ย
มึงเฮ้ยส้วมมึงซื้อตัวไหนเนี่ย
ฮะ
อ๋อ มึงต้องขี่ในถังเหรอวะ น่าเกลียดมาก
ฮะ มึงบ้าหรือเปล่า
ที่มันคือว่าเข้าน้ำไปแล้วแล้วกูก็บอกมาบอกมันมันบอกว่าต้องการถังแล้วมันก็เยี่ยวใส่ในนั่นน่ะโอ้โหน่าเกลียดมาก เจที่
นี่ครับคนดูคนงานนี่คนหนึ่งก็อยาก
นี่แหละครับ ครับเพื่อนผมนะครับจับไม่ได้ครับ
คนหนึ่งก็อยากเข้าส้วมอีกคนหนึ่งก็ <laughs> อีกคนหนึ่งก็อันนี้ง่วง
ใครมันเยี่ยว
แล้ว เดี๋ยวน้องมันต้องเยี่ยวในถัง
น่ากลัวมาก
โอ้ยบ้าหรือเปล่า ไปทำงานต่อครับทุกคนยาวๆโอเคครับทุกคนตอนนี้แบบผมก็ซื้อเพื่อนคนที่สามได้ละ
โอ้ยคนที่สองกินเลย
ไข่ไว้เนี่ยโอ้โห ไอ้นี่ไอ้นี่ก็หลับไอ้นี่ก็อยากเข้าน้ำสุดยอด ไปเข้าส้วม ไป โอ้ โอ้ทำไมมันแหลกโอ้ frame rate ตกแบบมหาศาล
เนี่ยเข้านาแก
ไหนนายเป็นไงบ้างเติ้ล โอ้ไข่วะเนี่ย
กิริกาดเลย
โอ้ย
มึงจะเข้าซัวไปกันเหรอเพราะเมื่อกี้มึงเข้าเสร็จเอง
<laughs> แม่งสุดยอดจริงว่า map นี้แบบไอโอเคนะครับทุกคนสำหรับ map เออ scam scam หาทุกอย่างนี่ไหนอ่านใช้อะไร making scam call to save your best friend tycoon ก็มีเพียงเท่านี้นะ อันนี้ผมอ่านแค่แปดนาทีแบบว่างๆ มันก็มีแค่นี้จริงๆอ่ะ ก็แค่ไปหลอกลวงคนอื่นโอเค
แต่อย่าพามาชีวิตจริงครับเดี๋ยวโดนจับ
<laughs> กินข้าวแดงตลอดชีวิต
<laughs>
งั้นคลิปนี้ก็ผมขอไปจากหลักเซียสลาก่อน see you again later bye จุ๊บจุ๊บ.